และสิ่งที่ไม่เหนือเกินความคาดหมายสำหรับประชาชนทั่วไปก็ได้เกิดขึ้นแล้วเมื่อในวันนี้ในเพจกลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้โพสต์ประกาศว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นรองประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยพระราชหัตถเลขาซึ่งมีผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยสมศักดิ์เจียมธีรสกุลก็ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ดังนี้ มีในหลวงเป็นประธานที่ปรึกษาและพระองค์พาเป็นประธานไม่มีผู้รับสนองราชทัณฑ์ไม่ใช่ข้าราชการในพระองค์และนอกจากนี้ยังได้มีประชาชนหลายฝ่ายได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจดังนี้ กลับมายืนที่เดิมที่ที่เคยคุ้นตากลับมาคราวนี้ฉันมาทวงความฝันคืน กลับมาคราวนี้เหมือนเจ้าคุณพระสินีนาฏทำแฮตทริกคว้าสามโปรเจกต์ยักษ์ทั้งอุ่นไอรักโคกหนองนาและราชทัณฑ์ปันสุข ไปเช็คดูแล้วพบว่าไม่มีคนรับสนองตั้งแต่ตอนประกาศครั้งแรกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าแต่เป็นโครงการเดียวกันไหมเหมือนสร้อยท้ายจะเปลี่ยนไป จากด้วยหัวใจกลายเป็นเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และก็ไม่รู้ว่าทำไมคราวนี้ถึงมีสถานะเป็นพระราชหัตถเลขาแทนที่จะเป็นพระบรมราชโองการเหมือนสองครั้งก่อน ทำไมลดบทบาทควีนลงไปเรื่อยๆหรือนี่คือสัญญาณอันตราย ไม่มีผู้รับสนองราชโองการทั้งๆที่ไม่ใช่ราชการในพระองค์ถ้าทำแบบนี้ได้ก็ต้องเรียกว่าอยู่เหนือรัฐธรรมนูญแล้วเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือ Absolute Monarchy โดยแท้ ซึ่งเหมือนกับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีและเป็นเรื่องที่ไม่เหนือเกินความคาดหมายอยู่แล้วและประชาชนหลายฝ่ายต่างก็ได้วิพากษ์วิจารณ์และแสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานา และนอกจากเรื่องที่ในหลวงทรงโปรดปรานและได้แสดงออกถึงความรักที่ได้มีต่อเจ้าคุณพระสินีนาฏได้อย่างชัดเจนแล้วนั้น สืบเนื่องมาจากภาพเซตใหม่ของในหลวงกับเจ้าคุณพระสินีนาฏที่ได้ถูกเผยแพร่ออกมานั้นทำให้มีประชาชนหลายฝ่ายได้วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายว่าไม่เหมาะสมและไม่สมควรที่จะเผยแพร่ออกมาและนั่นยังไม่พอในวันนี้ก็ยังได้มีบัตรอวยพรปีใหม่ของในหลวงกับเจ้าคุณพระสินีนาฏได้ถูกเผยแพร่ออกมาทำให้ประชาชนหลายฝ่ายต่างชื่นชมยินดีและแน่นอนเมื่อมีประชาชนที่ชื่นชมยินดีก็ย่อมจะมีประชาชนที่ไม่ชื่นชมยินดีด้วยเช่นเดียวกัน และเรื่องนี้อาจส่งผลให้พระเรตติ้งของในหลวงและเจ้าคุณพระสินีนาฏตกลงไป เพราะกลุ่มคนรักสถาบันนั้นเริ่มไม่พอใจและมองว่าเรื่องนี้นั้นไม่เหมาะสมแต่สำหรับเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่อาจจะรู้สึกเฉยๆและรับได้เพราะความรักนั้นเป็นสิ่งที่ดีและสวยงาม โดยประชาชนหลายฝ่ายต่างก็มีความประทับใจที่ได้เห็นโมเมนต์หวานๆและสายตาอันอบอุ่นและมีความสุขของในหลวงกับเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี บัตรอวยพรพระราชทานปีใหม่ของในหลวงกับเจ้าคุณพระสินีนาฏ ซึ่งมีภาพวาดฝีพระหัตถ์กับภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของทั้งสองพระองค์โดยมีข้อความภาษาไทยว่าสุขกายสบายใจ อบอุ่นมั่นคงตลอดปีตลอดไป วัวน้อยสดใส บ้านเราครอบครัวรักใคร่สามัคคี ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้ประชาชนชาวไทยต่างชื่นชมยินดีอีกครั้งหนึ่งที่ในหลวงทรงมีพระเมตตาต่อเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ของปวงชนชาวไทย และสืบเนื่องมาจากเรื่องนี้เองก็ทำให้มีคนบางกลุ่มนั้นไม่พอใจ และมองว่าเรื่องนี้นั้นไม่เหมาะสมแต่เรื่องนี้ก็ไม่มีใครที่จะตัดสินใจแทนได้นอกจากในหลวงรัชกาลที่สิบเพียงพระองค์เดียวเพราะการที่ในหลวงได้แสดงออกอย่างชัดเจนถึงความรักและความห่วงใยที่มีต่อเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีแล้วนั้นเป็นเรื่องที่ดี โดยมีประชาชนกลุ่มที่รักสถาบันบางส่วนได้แสดงความคิดเห็นและแสดงความรู้สึกผิดหวังเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจดังนี้ ซึ่งเรื่องนี้เองน่าจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ถึงชุดของเจ้าคุณพระสินีนาฏที่ได้สวมใส่ตอนปฏิบัติภารกิจโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังในเรือนจำซึ่งเป็นเสื้อไม่มีแขน เหมือนเสื้อฟิตเนส เธอเป็นผู้นำแฟชั่นจริงๆค่ะตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเจอชุดทำนาทำไร่แบบนี้ พวกรักเจ้าไม่จริงแค่นี้ทำเป็นรับไม่ได้พระองค์เปลี่ยนพระชายามากี่พระองค์แล้วไหนจะหน่วยแซดที่พร้อมพีกายและยอมตายเพื่อพระองค์อีกกว่ายี่สิบกว่าชีวิตแค่การแต่งกายและการเอาเจ้าคุณพระสินีนาฏออกงานทำมาเป็นรับไม่ได้พวกรักเจ้าปลอม โดยประชาชนกลุ่มที่รักสถาบันต่างก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ว่าแต่งตั้งราชินีแล้วควรจะมีพระองค์เดียวเคียงข้างและนี่ก็เป็นสาเหตุให้เด็กถล่มไม่รู้เอาใครมาให้กราบ รู้สึกไม่ดีเลยผิดหวังอย่างแรงตอนแรกก็แค่แบบลังเลแต่ตอนนี้คงจะขอถอยห่างออกมาแบบถาวร ขอปกป้องตัวเองให้ดีก่อนช่วงนี้ทั้งพิษเศรษฐกิจพิษโควิดต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนโชคดีนะคะทุกคน บอกตามตรงรับไม่ได้และไม่อยากสนใจอีกหมดใจจะเชียร์จะเป็นอย่างไรก็ตามเวรตามกรรมแล้วกัน และนี่ก็คือความรู้สึกที่เริ่มลังเลของประชาชนกลุ่มนี้ที่รักสถาบันที่ได้แสดงความคิดเห็นออกมา แสดงตัวขนาดนี้ผมว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างจากฝั่งซ้ายจัดน่าจะมีมูลอยู่เหมือนกันนะว่ารักน้อยมากกว่างั้นข่าวลือต่างๆก็น่าจะมีมูลบ้างล่ะต้องแอบไปอ่านไปศึกษาฝั่งเขาบ้างแล้ว มองดูก็รู้นะว่ารักมากสงสารอีกคนค่ะ ถอยห่างแล้วล่ะตั้งแต่เอาผู้หญิงบานซ้ำออกหน้าออกตาในเมื่อไม่แคร์ประชาชนประชาชนก็ไม่มีความจำเป็นที่จะแคร์ถ้าจะเสื่อมท่านทำตัวเองแท้ๆรับไม่ได้ค่ะดิฉันมีความจงรักภักดีเต็มล้านแต่การนำอีกคนที่ไม่เหมาะสมทั้งปวงแต่งจริตสร้างภาพออกงานให้คนกราบไหว้มันรับไม่ได้จริงๆค่ะหมดแรงจะเชียร์ท่านต้องฟังเสียงประชาชนที่สนับสนุนและจงรักภักดีการวางตัวของฝ่ายหญิงไม่เหมาะสมมาโดยตลอดเวลาสร้างภาพมาก็ยิ่งลบขอบายค่ะรับไม่ได้ราชินีต้องเป็นหนึ่งและมีคนเดียวเท่านั้น แบบนี้แหละครับเขาถึงต้องการให้ปฏิรูปให้เหมาะสมทั้งการใช้งบประมาณและการปฏิบัติตัวต่อสาธารณะสมควรแก่การนับถือกราบไหว้เป็นร่มโพร่มไทรของประเทศถ้าไม่ปรับให้เหมาะสมก็รังแต่จะลดทอนภาพความสวยงามของสถาบันอยากให้ลองศึกษาการวางตัวของสถาบันกษัตริย์อย่างญี่ปุ่นหรืออังกฤษเวลาออกงานทางการจะไม่แต่งแบบนี้ยกเว้นไปเที่ยวก็อาจจะทำได้ เสียใจมากค่ะแบบนี้ยิ่งตอกย้ำว่าเสื้อเอวลอยที่ไอ้พวกควายแดงเอามาใช้ด่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงส่วนตัวดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริงผมพยายามพิมพ์ตอบโต้พวกมุงมิ้งอยู่ตลอดแต่เมื่อวานนี้มันทำให้ผมลังเลมาก หรือเรื่องที่พวกมุงมิงพูดมันคือความจริง แล้วเสื้อคู่ก็เลิกได้แล้วเพราะเลยวัยแล้วดูยังไงก็ดูไม่ดีเห็นแล้วเพลีย และนี่ก็คือการแสดงความคิดเห็นบางส่วนของกลุ่มคนที่รักสถาบันที่มีความคิดเห็นว่าเรื่องนี้นั้นไม่เหมาะสม และเริ่มมีความลังเลกับข่าวลือต่างๆที่แพร่สะพัดถาโถมมาจากต่างประเทศและที่เด็กม็อบสามนิ้วได้พูดถึงกันอย่างกว้างขวางซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะใช่ปัญหาหรือเรื่องที่ไม่ดีแต่อย่างใดเพราะในยุคสมัยใหม่สังคมโลกก็ได้เปลี่ยนไปแล้วบางครั้งสไตล์และรสนิยมของแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกัน สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีและเรื่องนี้ได้แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนถึงเรื่อง